ภิกขุทั้งหลายครั้งก่อนแต่การตรัสรู้เมื่อเรายังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ มีความรู้สึกเกิดขึ้นว่ากามคุณห้าที่เป็นอดีต ที่เราเคยสัมผัสมาแล้วแต่ก่อน ได้ดับไปแล้ว เพราะความแปรปรวนก็จริง แต่โดยมากจิตของเราเมื่อจะแล่น ก็แล่นไปสู่กามคุณเป็นอดีตนั้น น้อยนัก ที่จะแล่นไปสู่กามคุณในปัจจุบันหรืออนาคตดังนี้ นะอันนี้เป็นเครื่องสังเกตอย่างหนึ่งนะว่า คนเราเนี่ยจะคิดอดีตมากกว่า มากกว่าการที่จะไปอยู่กับอนาคตหรือว่าอยู่กับปัจจุบัน อันนี้เป็นการสังเกตของพระศาสดาของเราดังนั้นถ้าเราสังเกต อาการในจิตแล้วเปรียบเทียบกันเนี่ย ก็จะเป็นจริงตามนี้ กามคุณในอดีตจะมีมากกว่า พระองค์บอกว่าน้อยนักที่จะแล่นไปสู่กามคุณในปัจจุบันหรือในอนาคต ภิกขุทั้งหลายความตกลงใจได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่า ความไม่ประมาทและสติ เป็นสิ่งซึ่งเราผู้หวังประโยชน์ แก่ตนเองพึงกระทำให้เป็นเครื่องป้องกันจิต ในเพราะกามคุณห้าอันเป็นอดีต ที่เราเคยสัมผัสมาและดับไปแล้วเพราะความแปรปรวนนั้น ถ้าเราไปดูพระสูตร ที่พระองค์ตรัสเรื่องของกามวิตกเนี่ยพระองค์จะแบ่งเป็นสาม กามธาตุกามสัญญากามสังกัปปะ ในส่วนของกามสังกัปปะเนี่ยคือปรุงแต่งไปในอนาคต กามสัญญาเนี่ยวิ่งไปในอดีตอันนี้จะเกิดมาก ในส่วนของกามสังกัปปะเนี่ยดังที่เราทราบแล้วว่าเป็นส่วนอนุสัยเป็นส่วนละเอียด ที่พระองค์ตรัสว่าปุถุชนที่ไม่เคยสดับเนี่ยไม่อาจจะเห็นในจุดนี้ และไม่อาจปล่อยวางได้ ต้องเป็นผู้ที่ได้สดับในคำตถาคต ได้สดับแล้วรู้จักคุณรู้จักโทษรู้จักนิสรณะอุบายเครื่องออกไปพ้น ตามที่เป็นจริง นี่ถึงจะปล่อยวางในส่วน กามสังกัปปะได้เพราะพระองค์ตรัสว่านี่แหละคือกามที่แท้จริงของคนเรา ดังนั้นเมื่อพระองค์คิดจะป้องกัน กามคุณห้าอันเป็นอดีต พระองค์ก็คิดว่าความไม่ประมาทไม่ประมาทคืออะไรคือการสังวรสำรวมอินทรีย์นี่แหละ จะเป็นเครื่องป้องกันไม่ให้จิต ที่ตอนนี้จิตเนี่ยเราสำคัญว่าเป็นของเราเนี่ยมันไปตั้งอาศัยอยู่ในส่วน ที่เป็นผืนนาอันเลวในส่วนของอกุศล ดังนั้นถ้าเราไม่ประมาท มีกายคตาสติตั้งจิตอยู่กับกายหรือลมหายใจของเราเนี่ย กามคุณห้าก็จะดับไป กามทั้งหลายจะดับไป อันนี้พระองค์บอกว่าเป็นเครื่องป้องกัน นะจิตของเราไม่ให้ไหลไปกับอกุศล ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้แม้จิตของพวกเธอทั้งหลาย เมื่อจะแล่นก็คงแล่นไปในกามคุณห้าอันเป็นอดีตที่พวกเธอเคยสัมผัสมาและดับไปแล้ว เพราะความแปรปรวน เหมือนกันโดยมาก น้อยนักที่จะแล่นไปสู่กามคุณในปัจจุบันหรืออนาคตเห็นนะ นิสัยของสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเป็นเหมือนกัน พระองค์จึงบอกว่าถ้าเราเนี่ยฉลาดในวาระจิตของเราเองแล้วเนี่ยเราจะฉลาดในวาระจิตของผู้อื่นเหมือนกัน นะ ดังนั้นเมื่อพระองค์ดูจิตของพระองค์เนี่ยอย่างชัดเจนแล้วพระองค์ก็ตรัสบอกเลยว่า จิตของพวกเธอเนี่ยทั้งหลายก็เหมือนกัน นะ ก็จะแล่นเมื่อจะแล่นเนี่ยจะแล่นไปในกามคุณห้าอันเป็นอดีต นะที่เคยสัมผัสมาแล้วรับรู้มาแล้วเนี่ยระดับไปแล้วแปรปรวนไปแล้วเนี่ย นะ น้อยนักที่จะแล่นไปสู่กามคุณในปัจจุบันหรืออนาคต ปัจจุบันเกิดแป๊บเดียวดับไปแล้วแล้วเราก็ไปปรุงอดีตปรุงอนาคตต่ออนาคตน้อยส่วนใหญ่จะวนอยู่กับอดีต ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ความไม่ประมาทและสติจึงเป็นสิ่งที่พวกเธอ ผู้หวังประโยชน์แก่ตัวเองพึงกระทำให้เป็นเครื่องป้องกันจิต ในเพราะเหตุกามคุณห้าอันเป็นอดีตที่พวกเธอเคยสัมผัสมาแล้วและดับไปแล้ว เพราะความแปรปรวนนั้น จะสังเกตว่าแม้จะเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับพุทธประวัติ ประวัติของพระองค์เนี่ยมันก็เกี่ยวโยงกับข้อประพฤติปฏิบัติธรรมเพราะพระองค์เนี่ย เวลาเล่าประวัติของพระองค์แล้วเนี่ยก็คือเล่าประวัติในเชิงการประพฤติปฏิบัติประสบการณ์ที่พระองค์เคยเจอ อุปสรรคที่พระองค์เคยเจอแล้วเมื่อพระองค์ละได้เนี่ยทำให้พระองค์เนี่ยตรัสรู้ได้ มันก็จะเป็นประโยชน์แก่พวกเราในการที่ เมื่อพวกเราต้องการเข้าถึงความไม่ตายถึงความเป็นอมตะ เราจะต้องละอะไรก่อน นะสิ่งที่เราเราจะละนั้นเนี่ย เราป้องกันได้ด้วยอะไรด้วยการ ฝึกสติกายคตาสตินะตั้งสติไว้สังวรสำรวมอินทรีย์ เพื่อละบาปอกุศลธรรมอันนั้น นะ แล้วตั้งจิตอยู่กับ กายของเรา อยู่กับปัจจุบันให้มาก ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราก็จะเห็นการเกิดการดับของทั้งสิ่งที่เป็นอดีต ที่เป็นอนาคตนะแล้วก็ในปัจจุบัน และจะเห็นว่าจิตมีการเกิดดับอยู่ตลอดเวลา ดูไปอีกถัดไปหัวข้อถัดไป ในหัวข้อที่ สี่สิบแปด ของหนังสือตถาคต พระองค์บอกว่าทรงคอยควบคุมวิตกก่อนตรัสรู้ วิตกเนี่ย พระองค์เตือนอยู่เรื่อยๆว่าอย่าวิตกในเรื่องเลวทรามเรื่องของชาวบ้านเรื่องของปุถุชนไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ถ้าเธอจะวิตกเนี่ยให้วิตกว่านี่คือทุกข์ นี่คือเหตุให้เกิดทุกข์นี่คือความดับทุกข์นี่คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ นะ หรือวิตกเรื่องของเหตุเกิดของความตายเหตุดับของความตาย ความตายเกิดมาจากเหตุอะไรตายมีเพราะเสื่อมเสื่อมมีเพราะเกิด เกิดมีเพราะว่ามันมีที่เกิดที่เกิดมีเพราะว่าเราเข้าไปยึด นะยึดมีเพราะว่าความอยากความอยากมีเพราะว่าความพอใจพอใจมีเพราะว่าสัมผัส สัมผัสมีเพราะมันมีอายตนะภายในหกภายนอกหก นะอายตนะภายในหกนอกหกเนี่ยมันมาจากนามรูปนามรูปเนี่ยมีเพราะวิญญาณเนี่ยเข้าไปรู้ นะและทั้งวิญญาณนามรูปเนี่ยมีเพราะความไม่รู้ นะ ไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ตัวเราของเราจึงเข้ามาจับยึด นามรูปว่าเป็นตัวเราของเรา นี่คือเหตุปัจจัยที่ ไล่ลำดับมาจนกระทั่งถึงการแตกสลาย พระองค์ตรัสว่าภิกขุทั้งหลายครั้งก่อนแต่การตรัสรู้เมื่อเรายังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ได้เกิดความรู้สึกอันนี้ขึ้นว่า เราพึงทำวิตกทั้งหลายให้เป็นสองส่วนเถิด เห็นนะ นี่พระองค์ให้ ดูวิตกความคิดตรึกในใจของเราเนี่ยให้แบ่งเป็นสองส่วน ภิกขุทั้งหลายเราได้ทำกามวิตกพยาปาทวิตกวิหิงสาวิตก สามอย่างนี้ให้เป็นส่วนหนึ่ง คือกามพยาบาทเบียดเบียนนั่นเอง ได้ทำเนกขัมมวิตก อัพยาปาทวิตก อวิหิงสาวิตก สามอย่างนี้ให้เป็นอีกส่วนหนึ่งแล้ว ภิกขุทั้งหลายเมื่อเราเป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีตนส่งไปอยู่อย่างนี้ กามวิตกเกิดขึ้นเราก็รู้ชัดอย่างนี้ว่ากามวิตก เกิดแก่เราแล้วกามวิตกนั้นย่อมเป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้าง เบียดเบียนผู้อื่นบ้างเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้าง เป็นไปเพื่อความดับแห่งปัญญาเป็นฝักฝ่ายแห่งความคับแค้น ไม่เป็นไปพร้อมเพื่อนิพพาน ภิกขุทั้งหลายเมื่อเราพิจารณาเห็นอยู่อย่างนี้กามวิตก ย่อมถึงซึ่งอันตั้งอยู่ไม่ได้ ภิกขุทั้งหลายเราได้ละและบรรเทากามวิตก อันบังเกิดขึ้นแล้วและบังเกิดขึ้นแล้ว กระทำให้สิ้นสุดได้แล้ว เนี่ยเห็นไหมพระองค์เห็นโทษนะ เพราะเมื่อกามวิตกเกิดขึ้นเนี่ย มันจะทำให้เป็นเหตุปัจจัยของการ เบียดเบียนทั้งตนเองแล้วก็ผู้อื่นแล้วก็ทั้งสองฝ่าย ดังนั้นตัวกามวิตกเนี่ยพระองค์ให้เราเนี่ย ฝึกทิ้งฝึกละอันดับแรกเลยปหานะ นะประหารละ นะบรรเทาทำให้สิ้นสุดไป ทำให้ไม่มีเหลือ และสิ่งที่พระองค์จัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันอีกก็คือพยาปาทวิตก พยาบาท แล้วก็วิหิงสาวิตก ตัวพยาปาทวิตกเนี่ยพยาบาทวิตกเนี่ยก็จะมีอะไรมีพยาปาทธาตุ พยาปาทสัญญาพยาปาทสังกัปปะมีสามอย่างนี้ ประกอบกันเป็น พยาบาทวิตก ดังนั้นเวลาคิดเรื่องพยาบาทเนี่ยมันจะคละเคล้ากันทั้งความคิดปรุงอดีตบ้างอนาคตบ้างนะ ทั้งตัวธาตุบ้าง วิหิงสาวิตกเหมือนกัน เนี่ยสามอย่างนี้พระองค์จัดว่าเป็นอกุศลธรรม ปาปกานังอกุศลานังบาปอกุศลทั้งหลาย ที่เราต้องละต้องทิ้งนะซึ่งถ้าเปรียบเหมือน การจะย้อมผ้าก็ต้องซักผ้าให้สะอาดซะก่อน หรือถ้าเปรียบเหมือนการสร้างบ้านก็ต้องปรับที่ให้ราบเรียบซะก่อน ไอ้พวกนี้เป็นหนามหลักตอนะโขดหินนะ ความขรุขระของพื้นที่เนี่ย เราต้องเอาออกก่อนทำให้ราบเพื่อจะสร้างบ้านได้ นี่คือลักษณะของอกุศลที่ต้องละต้องทิ้ง พระองค์ตรัสว่าเมื่อเราเป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีตนส่งไปอยู่อย่างนี้ พยาปาทวิตกเกิดขึ้นเราก็รู้ชัดอย่างนี้ว่า พยาปาทวิตกเกิดขึ้นแก่เราแล้ว ก็พยาปาทวิตกนั้นย่อมเป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้าง เบียดเบียนผู้อื่นบ้างเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้าง เป็นไปเพื่อความดับแห่งปัญญา เป็นฝักฝ่ายแห่งความคับแค้นไม่เป็นไปพร้อมเพื่อนิพพาน พอเห็นโทษมันแบบนี้ พยาปาทวิตกมันก็จะดับไปตั้งอยู่ไม่ได้ เราก็จะตั้งจิตอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกของเราต่อ วิหิงสาวิตกเช่นเดียวกัน ทรงตรัสเหมือนกัน ประเด็นที่น่าสนใจอีกอย่างคือพระองค์ตรัสว่า ภิกขุทั้งหลายภิกขุตรึกตามตรองตามถึงอารมณ์ใดๆมาก จิตย่อมน้อมไปโดยอาการอย่างนั้นอย่างนั้น ดังนั้นถ้าเราคิดตริตึกในอารมณ์ใดมาก จิตก็จะคอยน้อมไป ในเรื่องนั้นๆเป็นเรื่องที่เราเสพคบจนคุ้นเคยเป็นนิสัย สิ่งที่วิญญาณไปตั้ง นะแล้วทำให้เราเสพคบอยู่เนี่ยพระองค์จึงให้เราละเราทิ้งนะ รีบละรีบทิ้งให้ไว อย่าให้ภพเกิดขึ้นอย่าให้ชาติเกิดขึ้น ถ้าภิกขุตรึกตามตรองตามถึงกามวิตกมาก ก็เป็นอันว่าละเนกขมวิตกเสีย กระทำแล้วอย่างมากซึ่งกามวิตก จิตของเธอนั้นย่อมน้อมไปเพื่อความตรึกในกามพอเรา ปล่อยให้จิตอยู่กับกามวิตกมากเนี่ยเท่ากับเราละเนกขมวิตก คือละการหลีกออกจากกาม เพราะเราไป ไปตรึกตามตองตาม ไปผูกติดกับอารมณ์ตัวนี้ ดังนั้นจิตของเราก็จะน้อมไปเพื่อการตรีตรึกในเรื่องนี้ เช่นเดียวกันพระองค์บอกว่าถ้าภิกขุตรึกตามตรองตามซึ่งพยาบาทวิตกมาก ก็เป็นอันว่าละอพยาปาทวิตก เราไปใคร่ครวญเรื่องพยาบาทมาก การหลีกออกจากพยาบาทนะก็จะถูกละไป นะ เท่ากับเราเนี่ยกระทำแล้ว นะให้มากแล้วซึ่งพยาปาทวิตก จิตก็จะน้อมไปเพื่อการพยาบาทอยู่เรื่อยๆนะตามที่เราเคยชินคุ้นเคย ถ้าภิกขุตรึกตามตรองตามซึ่งวิหิงสาวิตกมากก็เป็นอันว่าละอวิหิงสาวิตกเสีย กระทำแล้วอย่างมากซึ่งวิหิงสาวิตก จิตของเธอนั้นย่อมน้อมไปเพื่อความตรึก ในการทำสัตว์ให้ลำบาก ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนคราวฤดูสารท คือเดือนสุดท้ายแห่งฤดูฝน คนเลี้ยงโคต้อน เลี้ยงฝูงโคในที่แคบ เพราะเต็มไปด้วยข้าวกล้า เขาต้องตีต้อนห้ามกันฝูงโค จากข้าวกล้านั้นด้วยท่อนไม้ เพราะเขาเห็นโทษ คือการถูกประหาร การถูกจับกุมการถูกปรับไหมการถูกติเตียน ดังนั้นเขาเห็นโทษเนี่ยถ้าเราวางจิตอยู่ในอกุศลเรื่อยๆเนี่ยวางจิตในอกุศลอกุศลอกุศลเรื่อยๆเนี่ย นั่นคือคติที่ไปของเราคือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย นะเราจะไปสู่ทุคติ ถูกจองจำเป็นการถูกจองจำ ที่พระองค์บอกว่าพระองค์ไม่เคยเห็นการจองจำอื่นใดที่ทารุณเจ็บปวดโหดร้าย ยิ่งกว่าการถูกจองจำในนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย ดังนั้นเมื่อเขาเห็นโทษตรงนี้เขาพยายาม นะเอาท่อนไม้ตีฝูงโคไม่ให้ไปกินข้าวกล้านะระมัดระวัง ดังนั้นคนเลี้ยงโคที่ฉลาดก็จะคอยระมัดระวังตรงนี้ ภิกขุทั้งหลายถึงเราก็ฉันนั้น ได้เห็นแล้วซึ่งโทษความเลวทรามเศร้าหมอง แห่งอกุศลธรรมทั้งหลาย เห็นอานิสงส์ในการออกจากกาม ความเป็นฝักฝ่ายแห่งความผ่องแผ้วแห่งกุศลธรรมทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายเมื่อเราเป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีตนส่งไปอยู่อย่างนี้ เนกขัมมวิตกย่อมเกิดขึ้นอพยาปาทวิตกย่อมเกิดขึ้น อวิหิงสาวิตกย่อมเกิดขึ้น เราย่อมรู้แจ้งชัดว่าอวิหิงสาวิตกเกิดขึ้นแก่เราแล้ว ก็อวิหิงสาวิตกนั้นไม่เป็นไปเพื่อการเบียดเบียนตน เบียดเบียนผู้อื่นหรือเบียดเบียนทั้งสองฝ่าย แต่เป็นไปพร้อมเพื่อความเจริญแห่งปัญญา ไม่เป็นฝักฝ่ายแห่งความคับแค้นเป็นไปพร้อมเพื่อนิพพาน แม้เราจะตรึกตามตรองตามซึ่ง อวิหิงสาวิตกคือการไม่เบียดเบียนนะ นั้นตลอดคืน ก็มองไม่เห็นภัยที่จะเกิดขึ้น เพราะอวิหิงสาวิตกนั้นเป็นเหตุ ดังนั้นการวิตกเรื่องของกุศลเนี่ยท่านไม่เห็นโทษเลย นะ มีแต่คุณ นะ ขนาดติดตึกนะตลอดทั้งคืนก็ตาม แม้เราจะตรึกตามตรองตามซึ่งอวิหิงสาวิตกนั้นตลอดวัน หรือตลอดทั้งกลางคืนกลางวัน ก็มองไม่เห็นภัยอันจะเกิดขึ้นเพราะอวิหิงสาวิตกนั้นเป็นเหตุ ดังนั้นถ้าเรา ตรึกในเรื่องอวิหิงสาเนี่ยภัยไม่เกิดขึ้นแน่นอน ไม่มี แม้จะคิดทั้งกลางคืนกลางวันก็ตาม ภิกขุทั้งหลายเพราะเราคิดเห็นว่า เมื่อเราตรึกตามตรองตามนานเกินไปนัก กายจะเมื่อยล้าเมื่อกายเมื่อยล้าจิตก็อ่อนเพลียเมื่อจิตอ่อนเพลียจิตก็ห่างจากสมาธิ เราจึงได้ดำรงจิตให้หยุดอยู่ในภายใน กระทำให้มีอารมณ์อันเดียวตั้งมั่นไว้ ด้วยหวังอยู่ว่าจิตของเราอย่าฟุ้งขึ้นเลยดังนี้นี่ก็เป็น โทษนิดนึงที่มันจะเกิดขึ้น นะว่าเราจะอ่อนล้าอ่อนเพลีย ทั้งกายทั้งจิตเลย ดังนั้นวิธีแก้ก็คือพระองค์ให้ เราเนี่ยตั้งจิตอยู่ในอารมณ์อันเดียวเช่นอานาปานสติลมหายใจเข้าออก หรือเอาจิตอยู่กับกายของเรา โดยตั้งความหวังไว้ว่าจิตของเราเนี่ยอย่าฟุ้งขึ้นเลย คืออย่าไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เลยให้ดำรงอยู่ในภายในอย่างนี้ ในวิตกอื่นๆก็เหมือนกันนะ อันเนี้ยเราดูนะแม้เป็นส่วนของกุศลก็ตาม นะ คิดกุศลเนี่ยไม่มีโทษหรอกภัยไม่มีแต่พอคิดเยอะเกินก็ ทำให้กายเมื่อยล้าจิตอ่อนเพลียได้ แล้วก็ประเด็นเดิมเหมือนกันเมื่อเราตรึกตาม ตรองตามซึ่งอารมณ์ใดๆมาก จิตย่อมน้อมไปโดยอาการอย่างนั้น ดังนั้นถ้าเราน้อมไปเพื่อเนกขัมมวิตก อัพยาปาทะอวิหิงสา จิตก็จะคุ้นเคยกับเรื่องนี้น้อมไปในเรื่องนี้ จิตของเธอย่อมน้อมไปเพื่อความตรึกในการไม่ยังสัตว์ให้ลำบาก ลักษณะอย่างนี้ จะไม่เกิดการเบียดเบียนกันเราจะไม่เกิดความ รู้สึกอยากจะทำให้สัตว์ทั้งหลายเนี่ย มีความลำบากขึ้น พูดมาถึงตรงนี้ก็นึกถึงใน ภิกขุปาติโมกข์นิดนึงว่า ภิกขุเนี่ยกระทำให้ ภิกขุอื่นเนี่ย ไม่สบายใจไม่พอใจรำคาญใจแม้ครู่หนึ่งนี่ก็พระผู้มีพระภาคก็ห้าม นี่ก็เป็นลักษณะของการเบียดเบียน ก็เริ่มจากทางใจก่อนแล้วก็ออกมาทางวาจาออกมาทางกาย ดังนั้นในศีลปาติโมกข์เนี่ย มันก็จะเป็นไปเพื่อการประพฤติปฏิบัติเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ นี่ก็สามารถโยงมาได้ในเรื่องของพระสูตรนี้อีก ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนในเดือนสุดท้ายแห่งฤดูร้อน ข้าวกล้าทั้งหมดเขาขน นำไปในบ้านเสร็จแล้วคนเลี้ยงโคพึงเลี้ยงโคได้ เมื่อเขาไปพักใต้ร่มไม้หรือไปกลางทุ่งแจ้งแจ้ง พึงทำแต่ความกำหนดว่านั่นฝูงโคดังนี้ ก็พอแล้วฉันใด ภิกขุทั้งหลาย ถึงภิกขุก็เพียงแต่ทำความระลึกว่านั่นธรรมทั้งหลายดังนี้ ก็พอแล้วฉันนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลาย ความเพียรเราได้ปรารภแล้วไม่ย่อหย่อนสติเราได้ดำรงไว้แล้วไม่ฟั่นเฟือน กายสงบระงับไม่กระสับกระส่าย จิตตั้งมั่นมีอารมณ์อันเดียวแล้วภิกขุทั้งหลาย เรานั้นเพราะสงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลาย ได้เข้าถึงปฐมฌานอันมีวิตกวิจารมีปิติและสุข เกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ เมื่อเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะได้ปฐมฌาน ความสงบใน ระดับที่หนึ่ง ซึ่งเป็นความสงบที่เพียงพอใช้เป็นบาทฐานในการเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ ถ้าเราตามเห็นการเกิดดับขันธ์ทั้งห้าต่อไปนะ